เจ้าจะเอาฟ้าหักหำห้วยเม็ด ฝูงคาถาข้องขันสนั่นดงพงดาวตกแต่ข้าวไก่เมื่อคาถาสัตว์มวลมา ขวัญเจ้าพัดภาคบ้าน เต้ามา ให้เต้ามา เด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย 30 ขวัญก็ให้มามวนเฮาเก่า 10 ขวัญก็ให้มาสู่มาอยู่เหนือในคิง ทั้งขวัญแข้งก็ให้มาส้มแข้ง อยู่ดีลาดีลาดีลา ทางขวัญตาก็ให้มาส้มตา อยู่ดีลาดีลาดีลัน ขวัญผู้เดียว ผู้นำว่าเหนือเหนือ ว่ามาอยู่ขวัญเอ๋ย ขวัญผู้เป็นกาบ นั่นให้เจ้ามาอยู่แว่นไว้ มีทางขวัญผู้เป็นหวานและเป็นไอ ให้เจ้ามานิมนต์เอา มีทางขวัญผู้เฒ่านั้นคอยสากไม้ก่อนเอาสามลักมา ขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ให้มาอยู่เฮือนเสาแก่น มาอยู่แทนเขาลงเตียง มาอยู่เตียงเก่าลาน ว่ามาอยู่ขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เพิ่นฮักเจ้าสิ่งทางยามเจ้าสิแก้มไม่ขวัญสั่นก็บ่ได้จักดีเจ้าดอกนะ ไม่ขอทีก็บ่ได้จักฟ้า บ่ได้เจ้าจักเทื่อ จากเมื่อขวัญเอ๋ย ผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญหลานทั้งสองนี่มาขอมาเด้อ ผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญคณะพี่น้องที่มาในมื้อนี้นี่อยู่ มาทุกหมู่ทุกนาม มาทุกตนทุกคนก็ผู้เถินนะ ตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อหน้าขอให้คณะพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย อย่าถอยสาเสียสี ขอให้มีอายุยืนยาว อย่าได้สั้น มั่นให้เจ้ามั่นนะ ปานงามเขาขวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานข้างหมูตอกเทือน มั่นให้เจ้ามั่นปานเทือนสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานโผงสร้างหล่อ มั่นให้เจ้ามั่นปานแก้วหินแดงแผง ให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาด สูงเทียมอาจเขาเสม็ด ใหญ่เพียงตอขวัญเจ้านี่อย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านี่อย่าได้คนนะ อย่าได้หม่นเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเถ้า อย่าได้เก่าเสียสี ให้มีอายุวรรณัง สุขัง พลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมั่นดอมทาน จงเจริญศรัทธาไทย จงเจริญเด้อ สาธุ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
อุอะมุมะมุนมามหามุนมังนะชาลีติพุทธสังมิ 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 เอวังโหตุ เอวังโหตุ เอวังโหตุ
สาธุ
รับขวัญหงายมือ